น้องเฟิร์สใช้สเตอร์อยู่ที่กี่ฟันครับ
13 26
สวัสดีครับ NuT EATo ครับ วันนี้พามาดูรถ 1 คัน 1 รุ่นกันนะครับผมมาเจอกันกับเจ้าของรถกันเลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเฟิร์สครับ
น้องเฟิร์สนะครับผม
ครับ
นี้เป็น Wave 100ของน้องเฟิร์สนะครับผม ครับก็เดี๋ยวให้น้องเฟิร์สพาดูรายละเอียดในตัวรถของ Wave 100คันนี้นะครับผมว่ามีการปรับแต่งอะไรบ้างนะครับผมขอถามน้องเฟิร์สก่อนนะครับผมว่าคิดยังไงนะผมถึงได้จับเจ้า Wave 100คันนี้นะครับผมมาทำการปรับแต่ง
เป็นรถมรดกครับ
ก็เป็นรถมรดกผมก็มาดูในส่วนของรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันบ้างนะครับผมที่เห็นสะดุดตานะผมจะเป็นในส่วนของตัวฝาครอบเรือนไมล์นะครับผมในส่วนนี้น้องเฟิร์สทำยังไงครับผม
ทำสีเองครับ
ตัวนี้จะเป็นงานทำสีเองนะครับผม จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีกรอบสีแดงอยู่ข้างในนะครับผมสวยงามครับผม ครับผมในส่วนของชุดหน้ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตรงไหนบ้างครับน้องเฟิร์สครับผม
มีปั๊มบนครับ ปั๊มเดิม
เป็นยังคงเป็นปั๊มเดิมอยู่นะ
มีรอยล้มด้วยครับ
มีรอยล้มด้วยนะผ่านการไม่ใช่ผ่านการนะผ่านประสบการณ์มานิดนึงนะครับผมมาต่อกันชุดล่างกันบ้างนะผม
ครับ มีโช้คกลึง
โช้คยังเป็นโช้คกึ่งโช้คนี้เป็นโช้คเดิมหรือว่าเป็น
โช้คมีเนียมกลึงครับ
โช้คปีเนี
กลึง
ยมกึ่งนะครับผม
ตัดแกน2 นิ้ว
เป็นการตัดแกน2นิ้วนะครับผม ตัดแกนกระบอกนะครับ2นิ้วนะครับผม
ครับ
นี่นะครับผม ก็ปั๊มล่างนะผมปั๊มล่างน้องเฟิร์สยังคงเป็นปั๊มเดิมอยู่หรือเปล่าครับหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนครับ
ปั๊ม125ครับ
ตัวนี้เลือกใช้เป็นของปั๊มของ Wave 125นะครับผม
ครับไซส์ถักโมลิน
ก็ เป็นสายถักมีการปรับเปลี่ยนสายเบรกเป็นสายถักของโมลินเรียบร้อยนะครับผมเพื่อแรงดันที่ดีขึ้นนะครับผมในการเบรกนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของจานเบรกนะครับผมจานเบรกนี้น้องเฟิร์สมีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
เป็นจานเจาะและเบาครับ
ตัวนี้นะผมจะเป็นจานเจาะไล่เบานะครับผม
ในส่วนของจานนี้ เป็นเอาไว้สำหรับทำให้ล้อลื่นนะครับ เป็นจานบาง
ตัวนี้นะครับผมจานเบรกตัวนี้นะครับผมที่มีการเจาะไล่เบานะครับผมในส่วนของน้องเฟิร์สบอกว่ามันจะช่วยให้ ล้อหน้านะครับผมมีความลื่นขึ้นนะครับผมเดี๋ยวให้น้องเฟิร์สโชว์นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ มันมีความลื่นนะครับผมก็แตกต่างจากจานเบรกเดิมนะครับผมอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของล้อหน้า ก็
มี ขอบล้อ D-Max
นะครับขอบล้อ น้องเฟิร์สเลือกใช้เป็นขอบล้อของ D-Max สีบอลนะครับผม
ครับผม
สีบอลเงินก็ตัดกับสีรถนะครับผมถือว่า ลงตัวนะครับผมมีความลงตัวนะครับผม ล้อหลังนี้น้องเฟิร์สเลือกใช้เป็นล้อของตัวไหนครับ
ดี
ตัวนี้น้องเฟิร์สเลือกใช้เป็นล้อของ did นะครับ ส่วนโช้คนะครับผม
โช้คเดิมติดรถครับ
ยังคงเป็นโช้คเดิมติดรถอยู่
ครับผม
โอเคนะครับผม ต่อไปก็ที่เห็นสะดุดตานะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของสเตอร์นะครับผม นี่นะครับสเตอร์ ตัวนี้ น้องเฟิร์สใช้สเตอร์อยู่ที่กี่ฟันครับ
13 26ครับ13 26ครับ
ตัวนี้เป็น13 26นะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมา รู้สเต็ปเครื่องกันนะครับผมว่า น้องเฟิร์ส ใส่สเตอร์เบอร์เนี้ย ทำเครื่องสเต็ปไหนนะครับผมถึงสามารถที่จะ ขับใช้งานได้นะครับผมถือว่ามันเล็กมากนะผมในส่วนตัวผมนะความคิดผมนะโอเคนะครับผมตัวนี้น้องเฟิร์สเลือกใช้ท่อเป็นของสำนักไหนครับ
PMC Thailand ครับ
ตัวนี้น้องเฟิร์สเลือกใช้ท่อเป็นของ PMC Thailand นะครับผม ตัวนี้ มีการ ผ่ายังไงบ้างครับหรือมีการเดินสูตรท่อยังไงครับสำหรับเครื่องสเปคนี้ครับผม
ผ่าแป๊บแล้วไตกลวยครับ
ตัวนี้จะเป็นผ่าแก๊ปตัวนี้จะเป็นผ่าแก๊ปตัวนี้จะเป็นผ่าแก๊ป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  ผ่าแป๊บนะครับผมโห ผ่าแป๊บปลายกลวยนะครับผม คอท่ออยู่ที่เท่าไหร่ครับ
28 มิลครับ
28 มิลนะครับผมนี่นะครับ คอท่อ28 มิล น้องเฟิร์สเครื่องยนต์ตัวเนี้ยน้องเฟิร์สได้ทำการ modify ตรงส่วนไหนไปบ้างครับผม
มีชุดหัวครับ
ชุดหัวนี้
เป็น52วาล์วเดิม
เป็น52วาล์วเดิมนะครับ52วาล์วเดิม แล้วก็ มีการใส่แคมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
เป็นแคมดิบครับ
เป็นแคมดิบนะครับผม
แคมเจียเอง
แคมเจียเองนะครับผมท่านผู้ชมเป็นแคมดิบเจียเองนะผมส่วนองศาอันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมน้องเฟิร์สพอจะบอกองศาได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เพราะน้าเจียให้
โอเคนะผมคือเป็นงานสร้างเอาตรงๆนะครับผมก็คือเป็นงานสร้างขึ้นมาสำหรับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ชุด ลูกสูบชุดนี้วาล์วชุดนี้นะครับผม ก็ มีเพิ่มเติมตรงส่วนไหนบ้างครับเครื่องยนต์ที่นอกเหนือจากชุดบนแล้วผมเห็นคาบูนะครับผม
มี
ตัวนี้จะเป็นคาบูอะไรครับ
n-pro ครับ
เป็น n-pro นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆตัวนี้เป็น n-pro อยู่นะครับผม ก็มีการใส่ถุงพลาสติกครอบไว้นะผมน่าจะแบบเพิ่งล้างรถมานะครับผมโอเคนะครับผม มาดูในส่วนของท่อนล่างบ้างนะครับผมท่อนล่างเครื่อง wave100ตัวเนี้ย น้องเฟิร์สได้ มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมไหมครับ
มีครับ มีข้อเหวี่ยง
มีข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยงนี้ทำอะไรครับ
ข้อเหวี่ยงทำชักครับ
ทำชักไปกี่มิลครับผม
ชักไม่บอกได้ไหมครับ
โอเคครับผมก็
ให้เดากันเองครับ
เป็นแบบ คือให้ท่านผู้ชมเดากันเองนะครับผม ก็ชักตัวนี้ขอปิดเป็นความลับนะครับผมก็ คือสามารถที่จะใส่สเตอร์เบอร์เท่าไหร่นะครับผม
26 ถึง 24 ได้
26 นะครับผมคือกำลังเครื่องก็พอตัวอยู่นิดนึงนะครับผมโอเคนะผมก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าเวฟ บอล นะครับผม ไม่ใช่เวฟบอลนะครับเป็นเวฟ บอลเทานะครับผมคันนี้นะครับผม ก็ สำหรับ NuT EATo วันนี้ก็ ฝากไว้กับ wave100บอลเทา นะครับผม ก็กับน้องเฟิร์ส วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม